วันนี้เรามาทำยำวุ้นเส้นกินกันนะคะ ใส่กุ้งอร่อยอร่อย
พอแล้วเนาะ สักหน่อยสักหน่อย จังสี่ไหม เบิ้ง ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เฮามาเฮ็ดยำกินเนาะ มื้อนี้ ยำวุ้นเส้นจ้ะส่วนตัวจะใส่กุ้ง อันนี้ก็ใส่เห็ดที่มีนะคะ ใส่แครอท แล้วก็ อันนี้ผักกุ้ยช่าย ผักหอม หอมหัวใหญ่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็กระเทียม มะนาวนะคะ แล้วก็น้ำปลา วันนี้เราจะมาทำยำกินกันนะคะพี่น้อง บักพริกกำหนึ่ง ในระหว่างตำนะคะ เรามาจุดเตาแก๊สดีกว่านะคะ ลวก กุ้งแล้วก็ ลวกพวกเนี้ยค่ะ ไปพร้อมกันแป๊บหนึ่ง ให้มันเดือดก่อนนะคะ ในระหว่างเดือด ให้กินง่ายๆพี่น้อง พริกประมาณเท่านี้นะคะ แล้วมัน เฮ็ดแนวกินแรกๆพี่น้อง อันนี้ก็ไฟมันก็โอเคแล้วนะคะ เอานี้ไปลวกนะคะ รอ แล้วก็ น้ำยำนะคะ ใส่ โอ้ ตอนนี้พอ กระเทียมนะคะ หาช้อนมาตักกันพี่น้อง ใส่หัวกระเทียมเนาะแซ่บ ใส่สองหัว มื้อนี้บ่ได้ไปปลูกต้นไม้อะจ้ะ มันมืดแล้ว เฮ็ดแนวกินตอนแลงๆเนาะ ยามแลงๆนี่เฮ็ดอาหารจานด่วน เบิ่งเลย ใส่ได้แล้ว อันนี้ใส่ได้แล้ว แต่ว่ารอแป๊บนึง เฮ็ดน้ำยำก่อน มักเปรี้ยวก็ใส่หลายๆเด้อ เดี๋ยวจะมา สองหน่วยสามหน่วยจี๊ดจ๊าดบ่ เป็นหวัดเป็นไอนะคะ กินยำแล้วจะจี๊ดจ๊าด คอโล่งนะคะ หายหวัดหายไอ ในระหว่างเม้าท์มอยนะคะ สงสัยเห็ดของนางไปแล้วค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปไสล่ะ บ่ได้ไปไส อยู่นี่ล่ะ ซ้ายได้แล้วค่ะ ซ้ายได้แล้ว ปิดเตาแก๊ส รอสักครู่ ทำน้ำยำก่อนนะคะ อันนี้ใส่อะไรคะ ใส่น้ำปลาค่ะ พอนะคะ ใส่อะไรคะ ใส่น้ำตาลค่ะ เบิ่งให้ดีๆเด้อพี่น้อง ซิมซะเบิ่ง โอ้ยถ้าว่าใส่น้ำตาลนะใส่พริกค่ะใส่เกลือค่ะนิดนึง ใส่นิดนึงนะคะ อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะแล้วงานเข้าเลย เค็มสลับแล้ว ใส่เกลือนะคะเมื่อสักครู่ ขาวคือกันเนาะพี่น้องอันนี้คือน้ำตาล เกลือ เพิ่นจะแซ่บนัวเป็นตะไน ใช่แล้วใช่เลย จังซี่ ซิมเบิ่งกันเด้อถ้าขวดคือกันเด้อบ่ได้เขียนชื่อไว้เจ้าเบิ่งแน่ เกลือน้ำตาลโอ้ยจะเป็นคือกันคักแน่ พอเสร็จแล้วนะคะ ส่งแปลว่าคนให้เข้ากันเด้อ ขาดอะไรเอ่ย ขาดความอร่อย ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึง ขาดความอร่อยนะคะ ไม่ได้ขาดอะไร และแล้วถึงเวลา นี่ก็ซ่อนมาตักเนาะ สดร้อนๆ เส้น วุ้นเส้นนะคะ ว่าใส่แดงแดงเขาจะคณะสัตว์เขาจะย่ำวุ้นเส้นบอก สุดท้าย เสี้ยว เข้ากัน เลย เน้นผักค่ะเน้นผัก ใช้ได้แล้ว ปิด กระชอนหอย กระชอนหอยจ้ำเป็นตะแกรงนะคะ ไว้ เอาเท่าที่มี สั่นแหละ ว้าย เขาเรียกว่า ยำวุ้นเส้นนะคะ ส่วนตัว โอ้โห ร้อนๆ สองมือ มือเดียวไม่พอต้องสองมือ แซ่บ น่ะ พักก่อน พอแล้วเนาะ ทำไม ทำไม จังซี่แม่ เบิ่ง แซ่บๆ เนาะ โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย แซ่บๆ นัวๆ ค่ะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดกริ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ตั้งชื่อช่องไว้ว่ารักต้นไม้ผักใน YouTube ค่ะ บ๊ายบาย